สายวิ่งแอร์นะครับฤดูนี้ฤดูร้อนรู้ๆกันอยู่นี่ครับโอ้โหร้อนเปรี้ยงๆเลยนะดูแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะครับฤดูนี้ฤดูร้อนรู้กันอยู่นะครับแอร์ขายดีนะครับติดตั้งแอร์นี่ขายดีเลย อันนี้เป็นสายวิ่งแอร์นะครับนะมาดู step การใช้งานนะครับ ตู้สายวิ่งแอร์นะครับมาตู้สายช่างแอร์นะครับ มาดู step การใช้งานภายในกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน นี่เลยครับ อันดับแรกนะครับ พี่เขาใส่เป็นนะฮะตะแกรงภายในนะครับตะข่ายภายในแล้วครับ แล้วก็ภายในนี่ก็คือจะมีพวกเขากวางนะเขากวางเอาไว้ แขวนของห้อยบันไดอะไรพวกนี้แล้วก็จะมี กันตกนะฮะเอาไว้พาดบันไดพาดของพาดท่อแอร์นะแล้วก็ใบนี้พี่เขามีพิเศษนะครับ ก็คือจะมีกุฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็คือจะกุเป็นมีเนียมข้างบนนะครับ คือข้างบนภายในเนี่ยจะกุเป็น โฟมนะฮะโฟมกันความร้อนทั้งหมดเลยรวมไปถึงตรงหัวช่วงหัวก็คือกุโฟมหมดเลยนะครับกันความร้อนนะฮะนี่ฮะจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้พิเศษนิดนึงนะที่เขาใส่เป็นกระจกนะฮะมองเห็นทะลุแบบใสๆแบบนี้เลยนะครับ มีกระจกสองข้าง นะมีด้านหน้าแล้วก็มีด้านท้ายนะเนี่ย มองทะลุกันได้นะครับเนี่ยสามารถมองทะลุกันได้เลย นี่ฮะใสๆเลยครับใสกิ้งเลย มองไปถึงหน้ารถได้เลยครับ ก็จัดให้ป๋าจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะครับนี่ครับ step สายช่างแอร์นะฮะใช้งานได้จริงนะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากเลยครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ สุดนี่